อะไรคะเด็กคนนี้เนี่ย ตื่นขึ้นมาก็อารมณ์ดีแต่เช้า อืม ชวนแม่คุยแต่เช้าอืม ชวนแม่คุยแต่เช้าอืม อืม อะไรคะ ค่ะน้องซากุระฉี่ใส่คุณแม่เหรอคะลูก เออ ฉี่ใส่คุณแม่เหรอคะเด็กคนนี้ อืม เออคนไหนขี้โม้เด็กคนไหนขี้โม้เด็กคนไหน คนนี้เหรออืมเออ โม้แต่เช้าเลยเหรอลูก อืม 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 อืมจ้าลูกอืมอืม อืม เออ เนาะ ค่ะลูก หนูจะคุยใช่ไหมเออเนอะ เออเออเออ อืม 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 ขี้โม้ขี้โม้ซากุระขี้โม้เออ ขี้โม้เออ เด็กขี้โม้ เด็กขี้โม้ เด็กคนนี้ขี้โม้ขี้โม้ขี้โม้ อืม อืม อืมเด็กคนไหนขี้โม้ เหรอลูก เออเนอะ อืม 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 ค่ะหรือยังลูกหืม ค่ะหรือยังลูกอืมอืม เด็กขี้โม้เนี่ยเออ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 อืม อืมไหนคนไหนเด็กขี้โม้คนไหนคะลูกอืม คนไหนคะ อืม อืม ไหนเด็กขี้โม้อยู่ไหนเด็กขี้โม้เนี่ยเออเนอะ อืมเนอะ อืม